ได้เลย อันที่สอง ก็ใช่ไหม เดี๋ยวถามน้อง ป้าดียัน ในเมื่อมึง เขาไม่รู้ข้างหลังเหรอ เขาก็เหมือนกัน
หายใจเข้าลึกพอลมหายใจออกช้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วเนาะ ปล่อยไว้นะเดี๋ยวเลยใส่ซีล
อยู่กับตัวเองอ่ะ
เลือดไม่ไหลนะครับ
พี่จะไม่
เอ๊ะลูกดังได้นะ หมุนมันนี้เลย
ชัดเลย โอ้ไม่
โอเคนั่นแล้วนะ เราจะได้ไม่ต้องจับสองครั้ง เดี๋ยวปล่อยแล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ นั่นพักแล้วก็พิง โอเค จะให้ดูกระจก แลบลิ้นดูหรืออะไรดูได้นะคะ